ด่านซ้าย ดินแดนแห่งสัจจะและไมตรี ประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการด่านซ้ายสบายดี รายการที่จะทำให้คุณรู้จักอำเภอด่านซ้ายให้มากขึ้นในทุกมิติ ดำเนินรายการโดย ฐานะจันทระ นักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย อำเภอด่านซ้าย เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้า กิโลเฮิรตซ์ สวัสดีและต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการด่านซ้ายสบายดีที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งกรมประชาสัมพันธ์ครับโดยผมท็อปฐานะจันทระนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการรับหน้าที่ดำเนินรายการอยู่ในช่วงเวลานี้เช่นเคย สิบห้านาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณไปจนถึง สิบหกนาฬิกาในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับพร้อมกับข่าวสารอำเภอด่านซ้ายภูเรือนาแห้วอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดเลยนะครับ วันนี้วันอังคารที่สอง ใช่ไหม วันนี้วันจันทร์หรือวันอังคาร <laughs> วันนี้วันอังคารที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็มี สถานการณ์มากมายครับมารายงานกันเมื่อคืนเราเจอมวลน้ำ นะครับ จากทางต้นน้ำ มาจนถึง ยังไม่ถึงปลายน้ำนะครับแต่น้ำก็มาเอ่อท่วมใน ตัวอำเภอด่านซ้ายซะก่อนนะครับมาดูรายงานสถานการณ์น้ำครับในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายกันหน่อยครับประจำวันนี้สองกันยายนนะครับเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกา มวลน้ำในลำน้ำหมันนะครับเริ่มเคลื่อนตัวจากต้นลำน้ำหมันณบ้านหมันขาวตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาเคลื่อนตัวเข้าสู่อำเภอด่านซ้ายประมาณสิบห้าชั่วโมงโดยเริ่มเคลื่อนตัวมาตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตัวอำเภอด่านซ้ายเริ่มมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเริ่มสูงปริ่มตลิ่งในบางจุดของตัวอำเภอด่านซ้าย แล้วก็สูงขึ้นอีกเรื่อยๆในช่วงกลางดึกของคืนวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับดังนี้ครับ ระดับน้ำเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่มนะครับอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ ระดับน้ำเพิ่มขึ้น สิบห้า เซนติเมตร ระดับน้ำเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาทีหรือห้าทุ่มห้านาทีนะครับ เวลาอยู่ที่ แปดจุดสองศูนย์ เมตรนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าระดับน้ำนั้นเพิ่มขึ้นอีกห้าเซนติเมตรนะครับในช่วงห้าทุ่มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็ระดับน้ำ เวลา เที่ยงคืนครับอยู่ที่ แปดจุดสองห้า เมตรครับก็เพิ่มขึ้นมาอีกห้าเซนติเมตรด้วยกันนะครับสำหรับระดับน้ำขึ้นเฉลี่ยแล้วเนี่ยชั่วโมงละห้าเซนติเมตรนะครับและเมื่อเวลาตีหนึ่งยี่สิบนาที นะครับอยู่ที่ แปดจุดสองเจ็ด เมตร อันนี้เพิ่มขึ้นสองเซนติเมตรนะครับซึ่งทางอำเภอด่านซ้ายเนี่ยก็ได้ติดตั้งทั้งเครื่องผลักดันน้ำจำนวนสองเครื่องด้วยกันนะครับที่บริเวณสะพานบ้านบุ่มกลุ่มตำบลนาหอ แล้วก็บริเวณสะพานบ้านนาอ้อ ตำบลด่านซ้ายนะครับ เพื่อที่จะเร่งผลักดันน้ำเนี่ยออกจากพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอด่านซ้ายตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้านะครับของวันที่สองกันยายนนะครับเวลา สิบนาฬิกาน้ำในลำน้ำหมันเริ่มสูงขึ้นจนเอ่อล้นเข้าพื้นที่บางส่วนของตัวอำเภอเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ต่ำนะครับเช่นบริเวณที่ตั้งของสำนักงานเทศบาลตำบลด่านซ้ายกองร้อยอส แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำหมัน ในตัวอำเภอด่านซ้ายเองแล้วก็ตำบลนาหออำเภอด่านซ้ายด้วย แนวโน้มถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกลงมาอีกนะครับปริมาณน้ำในลำน้ำหมันก็จะไม่ขึ้นสูงไปกว่านี้และสถานการณ์ก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็เป็นรายงาน นะครับสถานการณ์น้ำที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องน้ำเหมือนกันนะครับเริ่มที่ อุทยานแห่งชาติภูเรือก็ประกาศปิดการท่องเที่ยวบริเวณน้ำตกห้วยไผ่แล้วก็น้ำตกหินสามชั้นในอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลย นะครับ โดยนางสาวเนตรภางามเนตรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเรือนั้นกล่าวว่าเนื่องจากว่ามีฝนตกหนักแล้วก็ต่อเนื่องจึงเกิดน้ำป่าไหลหลากตลอดลำน้ำห้วยไผ่รวมถึงระดับน้ำได้เอ่อล้นบริเวณแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกห้วยไผ่ แล้วก็น้ำตกหินสามชั้น ซึ่งไม่เอื้อต่อการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายต่อนักท่องเที่ยวได้อุทยานแห่งชาติภูเรือจึงขอประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวบริเวณน้ำตกห้วยไผ่ และน้ำตกหินสามชั้นในอุทยานแห่งชาติภูเรือเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติและสามารถท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัย ซึ่งหากประชาชนท่านใดต้องการความช่วยเหลือด้านกำลังพลการขนย้ายสิ่งของการขนย้ายผู้ป่วยหรือความช่วยเหลืออื่นใดก็สามารถประสานมายังอุทยานแห่งชาติภูเรือพร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ อีกข่าวหนึ่งจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเตือนภัยจากการใช้ไฟฟ้ากรณีเกิดพายุฝนนะครับ ด้วยความห่วงใยครับในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน กรณีเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติภัยทางไฟฟ้าได้นะครับอาทิกระแสไฟฟ้าขัดข้องจากสาเหตุเสาอากาศป้ายโฆษณาต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้ใหญ่ล้มทับสายไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็บ้านเรือนที่พักอาศัย เป็นเหตุให้กระแสไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างหรือว่าเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเพื่อความปลอดภัยครับจึงขอแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงติดตามสภาวะอากาศและจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็หมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพปกติซึ่ง ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มีข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัยดังนี้ครับ เมื่อเกิดฝนฟ้าคะนอง ไม่ควรจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด แล้วก็ถ้าเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเปียกน้ำก็ควรจะเช็ดหรือผึ่งให้แห้งก่อนเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กระแสไฟฟ้านั้นลัดวงจรภายในเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเอง นะครับ และเมื่อร่างกายเปียกชื้นหลีกเลี่ยงการเปิดปิดสวิตช์นะครับหรือว่าเสียบปลั๊กไฟเพราะว่ามันอาจจะเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วครับและอาจจะทำให้กระแสไฟฟ้านั้นไหลผ่านร่างกายได้สะดวกเกิดกระแสไฟฟ้าดูดอาจถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับ และควรจะติดตั้ง สายดินป้องกันไฟฟ้ารั่วด้วย และหากจำเป็นครับต้องใช้ไฟฟ้าในขณะที่ร่างกายเปียกชื้นนะครับเช่นการใช้ เครื่องทำน้ำอุ่นนอกจากติดตั้งสายดินแล้วเนี่ยยังต้องติดตั้งเครื่องตัดไฟฟ้ารั่วด้วยนะครับ เพื่อที่จะเสริมการทำงานของสายดินให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตรวจสอบต้นไม้ที่อยู่ใกล้แนวสายไฟฟ้าด้วยครับ หากมีกิ่งไม้อยู่ใกล้เกินไปหรือว่าคาดว่าเมื่อมีลมพัดแรงนะครับก็อาจจะทำให้กิ่งไม้นั้นเอ็นไปแตะสายไฟฟ้าหรือว่าต้นไม้หักโค่นล้มทับสายไฟฟ้าก็ให้แจ้ง พี อี เอ ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับในพื้นที่เนี่ยให้ได้รับทราบเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขต่อไป แล้วก็ให้ความร่วมมือในการตัดต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้ที่กีดขวางแนวเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าและจุดปักเสาไฟฟ้าไม่ควรตัดเองนะครับ เพราะว่าอาจจะถูกกระแสไฟฟ้าดูดได้ และหากพบกิ่งไม้ที่หักโค่นทับหรือพาดสายไฟฟ้าอย่างแรงสูงนะครับก็อย่าเข้าใกล้เพราะว่าอาจจะมีกระแสไฟฟ้ารั่ว ควรจะรีบแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ให้ได้รับทราบเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไข ต่อไปนั่นเองนะครับ อ่ะนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาประชาสัมพันธ์กันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำที่ได้รายงานไปข้างต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับยังมีข่าวท้องถิ่นแล้วก็เรื่องราวของการรับมือน้ำท่วมหน่อยไหมนะครับจริงๆก็พูดบ่อยแต่ว่าก็มาย้ำเตือนกันอีกเพราะว่า มันยังไม่หมดหน้าฝนไง <laughs> นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์น้ำเนี่ย มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้นะครับก็ควรจะเตรียมตัวระมัดระวังกันไว้ก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมรับมือน้ำท่วมแล้วก็อุทกภัยต่างๆนั่นเองนะครับสักครู่เดียวกับด่านซ้ายสบายดีที่สวทด่านซ้าย เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้า กิโลเฮิรตซ์แล้วก็อย่าลืมช่องทางออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Spotify นะครับในรูปแบบของ Podcast หรือวิทยุออนไลน์ฟังรายการย้อนหลังกันได้หรือฟังสดๆได้ที่เว็บไซต์ของสวทด่านซ้าย นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Facebook มีแปะลิงก์ไว้ให้คลิกฟังสดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ พี อาร์ ดี อี อี กรมประชาสัมพันธ์ อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถรับฟังแบบออนไลน์แล้วก็ย้อนหลังได้ทั้งสองอย่างเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่สวทด่านซ้ายด้วยทุกคลื่นวิทยุนะครับทุกสถานีในสังกัดของกรมประชาสัมพันธ์คุณสามารถฟังกันได้หมดเลยนะครับในเว็บไซต์ พี อาร์ ดี อี อี กรมประชาสัมพันธ์